กิจกรรมในวันนี้เป็นกิจกรรมที่เห็นได้ชัดแล้วนะคะว่าเป็นกิจกรรมที่ให้ความสำคัญในเรื่องของการใช้ทักษะการสื่อสาร แล้วก็การใช้เทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะทางด้านดิจิทัลผ่านเครื่องมือ BSRU App
เรายังคงมีทีมพิธีกรจากทางธนาคารกรุงไทยเข้ามาเสริมทัพแล้วก็สร้างความสนุกสนานให้กับนักศึกษาค่ะ
เป็นการเปิดตัวแอปพลิเคชันเป็นครั้งแรกในกลุ่มของมหาวิทยาลัยราชภัฏในการใช้ UApp ของธนาคารกรุงไทย
อยากจะเชิญชวนน้องๆนักศึกษาทุกท่านนะครับมาโหลดแอปพลิเคชัน BSRU ด้วยกันนะครับ
ให้ทุกการเชื่อมต่อเข้าถึงตัวคุณ
กิจกรรม Lucky Draw ด้วยต้องบอกว่าวันนี้เราจะมีหนึ่งน้องผู้โชคดี
ครับ
ตอนนี้แนะนำก่อน
น้อยเนาะ
มันเปอร์เซ็นต์น้อยมาก แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราจะทำไม่ได้
นับถอยหลัง 5 4 3 2 1 แล้วเอามือออกนะครับผมหลังจากนั้นครับชื่อ Lucky Draw ก็จะขึ้นบนจอครับ
ขอบพระคุณค่ะ
น้องเบญจภาเปิดกล้องไว้ก่อน น้องเบญจภาเปิดกล้องไว้ก่อนเรียนเชิญคุณเฉลิมถ่ายภาพตรงกลางด้วยนะครับ
ร่วมกับน้องนะคะ
ถ่ายภาพร่วมกับน้องนะครับ BSRU App เนี่ยสามารถจ่ายค่าเทอมได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เช็คห้องเรียนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ติดต่อกับกยศได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
connect กับแอปเป๋าตังค์ได้ไหมครับ
ได้
มี challenge รับของรางวัลมีไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะอาจารย์
โอ้โห
เรียกว่าครบค่ะ
จบครบถ้วน
ใช่ค่ะ
จบในแอปเดียว
เดียวเลย
ในวันนี้จะเป็นความร่วมมือที่มีความสัมพันธ์ที่ยาวนาน แล้วก็พัฒนาทักษะให้กับนักศึกษาของเรา
เปิดเลย